สวัสดีครับ มาพบกับครูเบสในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ครั้งที่แล้วเราเคยเปลี่ยนเศษส่วนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกลับกันให้เศษเกินเป็นจำนวนคละบ้างนะครับ ทบทวนก่อนเศษเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่นเศษห้าส่วนสองนะครับ สังเกตไหมว่าเศษห้าเนี่ยห้านะครับมีค่ามากกว่าสองนะครับ อันนี้เราก็เรียกว่าเศษเกิน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละดูนะครับ วิธีการทำเขาบอกว่าให้นำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ก็คือเอามาหารกันนะครับ ก็จะได้ว่าห้าหารสองนะครับห้าหารสองผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันจะไม่ลงตัว มันจะเหลือเศษนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าผลลัพธ์คืออะไร ห้าหารสอง สองคูณอะไรได้ไม่เกินห้า สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับ ฉะนั้น สองคูณสอง ก็ได้แค่สี่ คือไม่เกินห้านะครับ เหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษหนึ่ง เพราะว่าเรานับต่อจากสี่ไปถึงห้านะครับ สี่ แล้วก็ห้า ก็คือเหลือเศษหนึ่งนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ จำนวนเต็มสอง แล้วก็เศษหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเรามาเขียนเป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับ ก็ให้เอาจำนวนเต็มข้างหน้านี้นะครับ ก็คือสองมาเขียนเป็นจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเศษที่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ ไปเขียนไว้ด้านบนเป็นตัวเศษนะครับ เป็นหนึ่งแบบนี้นะ ส่วนตัวส่วนคืออะไร ตัวส่วนเนี่ยเขาบอกว่าตัวส่วนเนี่ยให้คงเดิมนะครับ ตัวส่วนคงเดิมก็คือส่วนสองเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นแล้ว เศษห้าส่วนสองนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเศษส่วนจำนวนคละได้นะครับ ก็คือกลายเป็นจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไป เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะก็เอามาหารกัน ยี่สิบสองหารเจ็ดนะครับ ได้อะไรเอ่ย เจ็ดคูณอะไรได้ไม่เกินยี่สิบสองครับ ก็ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดไป เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่เกินยี่สิบสองนะ เจ็ดคูณสาม นะ เจ็ดคูณสาม ได้ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นับต่อไปจนถึงยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสอง เหลือเศษหนึ่งนะ เหมือนกันเลย เหลือเศษหนึ่งนะครับ ได้สามเศษหนึ่งนะ ทีนี้ก็เอาจำนวนเต็มนะ คือเอาจำนวนที่ได้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มาเขียนเป็นจำนวนเต็มก็คือจำนวนเต็มสามนะครับ แล้วก็ตัวเศษนี่ ตัวเศษอยู่นี่นะครับ เหลือเศษหนึ่งก็ไปเขียนเป็นตัวเศษก็คือเศษหนึ่ง ส่วนคงเดิม ส่วนคงเดิมคืออะไรครับ เขาให้ส่วนเจ็ดมาก็เป็นส่วนเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดก็เปลี่ยนเป็น จำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองนะครับทีนี้มาข้อต่อไปด้านล่างนะครับเศษห้าสิบสามส่วนเก้านะก็เอามาหารกันนะครับห้าสิบสาม หารเก้าอ่าทีนี้ลองท่องสูตรคูณซิเก้าคูณอะไรได้มากสุดแต่ไม่เกินห้าสิบสามนะครับเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่เกินแล้วนะครับได้แค่เก้าคูณห้านะครับได้แค่ห้านะครับเก้า ห้า สี่สิบห้าแล้วก็นับต่อไปจากสี่สิบห้าไปจนถึงห้าสิบสามอ่ามานับไปพร้อมกันนะครับสี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะไปถึงแปดตัวด้วยกันก็คือเหลือเศษแปดนะครับ เศษแปดอ่าทีนี้เรามาเขียนจำนวนคละกันก็เอาคำตอบที่ได้นะครับคือเลขห้าเนี่ยนะครับมาเขียนเป็นจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มห้านะครับแล้วก็เศษก็คือเศษแปดส่วนคงเดิมส่วนก็คือเก้านั่นเองนะครับฉะนั้นห้าสิบสามส่วนเก้าเขียนเป็นจำนวนคละได้ว่าจำนวนเต็มห้าเศษแปดส่วนเก้านั่นเองครับ อ่าอีกสักสองข้อครับเศษแปดสิบเก้าส่วนสิบนะเราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะครับก็เอามาหารกันนะครับแปดสิบเก้าหารสิบนะครับสิบอะไรได้ไม่เกินแปดสิบเก้านะง่ายๆเลยนะครับแม่สิบก็คือสิบคูณแปดก็จะได้แปดสิบ แล้วก็นับต่อไปจนถึงแปดสิบเก้านะครับก็คือจะเหลือเศษ เศษเก้านั่นเองนะครับได้แปดเศษเก้าทีนี้ก็เอาแปดมาเขียนเป็นจำนวนเต็มนะครับก็คือเต็มจำนวนเต็มแปดเศษ เก้าส่วนสิบนะครับก็จะได้จำนวนเต็มแปดเศษเก้าส่วนสิบนะครับข้อสุดท้ายหนึ่งร้อยส่วนสิบสองนะครับเอามาหารกันเลยหนึ่งร้อย หารสิบสองนะครับดูซิว่าสิบสองคูณอะไรได้ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับก็ท่องสูตรคูณแม่สิบสองนะครับท่องไปเรื่อยๆนะครับจน มันสูงสุดและแต่ห้ามเกินหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้สิบสอง แปดเป็นเก้าสิบหกนะครับสิบสอง สิบสอง แปด เก้าสิบหกแล้วก็นับต่อไปจนถึงหนึ่งร้อยก็คือจะเหลือเศษ เศษเท่าไหร่ครับเศษสี่นั่นเองนะครับได้แปดเศษสี่นะครับก็เอามาเขียนเป็นจำนวนเต็มแปดเศษสี่ส่วนสิบสองนั่นเองนะครับนี่ก็คือเศษส่วนจำนวนคละนะครับที่แปลงมาจากเศษเกินนะครับเราก็สามารถแปลงกลับไปกลับมาได้นะครับวิธีการทำยังไงก็อย่างที่เคยเรียนมาแล้วนะครับทีนี้แบบฝึกหัดนะครับคุณครูจะมีเศษเกินมาให้หกข้อนะครับให้นักเรียนเปลี่ยนจากเศษเกินเป็นเศษส่วนจำนวนคละนะครับทำตัวอย่างให้ดูสักข้อหนึ่งนะครับ เศษสิบส่วนแปดนะครับ ก็เอามาหารกันนะหารกันยังไงเอ่ย ก็เอาสิบ เอาสิบไปหารแปดนะครับ สิบหารแปด อ่า สิบหารแปดนะครับ คำตอบที่ได้แปดอะไรได้ไม่เกินสิบครับ ก็แค่แปด หนึ่ง แปดเท่านั้นเอง ได้แค่หนึ่งนะครับ เหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษสองนะครับ ได้หนึ่งเศษสอง ฉะนั้นก็คำตอบที่ได้นะครับ หนึ่งก็คือจำนวนเต็มหนึ่งนะครับ เศษสองก็คือด้านบนนี้ เศษสองส่วน ส่วนคงเดิมนะครับ ส่วนคงเดิมก็คือส่วนแปดนะครับ ก็จะได้จำนวนเต็มหนึ่งเศษสองส่วนแปดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ให้ไว้ก็ขอให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ